สวัสดีครับ ผมบอมบ้านที่อยู่ขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านเดี่ยว เล่นระดับสไตล์ ยุโรปเลย ผมบอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอยเขาใช้อย่างคุ้มค่ามากๆครับ หลังนี้ห้ามพลาดหนึ่งหลังสุดท้ายเท่านั้นครับ ตามผมมาดูบ้านเลยครับ คุณดูนะครับ พื้นที่ใช้สอยเขาออกแบบมาได้แบบลงตัวมากๆผมชอบมากเลยนะหลังเนี้ย คือถ้าเกิดคุณพลาดหลังนี้คุณจะไม่ได้บ้านสวยๆแบบนี้แล้วนะ อย่างแรกเลยครับสวนหน้าบ้านก็จะเป็นสวนหินให้นะครับ แล้วโอ้โหดูดิครับ คุณดูดิ คุณดูเข้ามาปุ๊บสะดุดตาเลยครับ โรงรถแบบยาวๆเนี่ย3คันแบบเหลือๆเลยนะครับโอ้โหนี่เจ๋งนะครับ พอเดินขึ้นมาครับนะครับ มันจะไม่ใช่แบบ2ชั้นนะ มันจะเป็นระดับนะครับ โอเค คือตรงเนี้ย คือออกแบบได้ดีนะครับผมชอบมากเลยนะครับ ตามผมมาดูในบ้านกันดีกว่าครับ เอาละครับ พอมาในบ้านครับ คุณดูนะครับ คุณจะเจอกับห้อง living room ที่ขนาดกำลังดีลงโซฟาลงชั้นวางทีวีได้ พอดีเลยนะครับ คือสวยหรูเลย พร้อมกับมีเนี่ยครับ walk-in closet ตรงนี้ คือตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยคุณจะทำ built-in เป็นตู้โชว์ก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นจุดอีกหนึ่งจุดที่เป็นอเนกประสงค์นะครับ แล้วหลังคาครับ สูงมาก ผมว่าต้องมีแบบโอ้โหมันเกือบ4 เมตรได้ไหมประมาณนั้นเลยนะครับ เก๋ไก่สไลเดอร์ไหมตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ไม่โค้งแบบมูจิซะทีเดียวแต่ก็เก๋นะ โอเคครับ ตามขึ้นมา เนี่ยครับ มันคือบ้านเล่นระดับครับ เห็นไหมครับ คุณเดินขึ้นมานะครับ ตามผมมา คุณจะพบกับห้อง Master Room นะครับ หนึ่งห้อง โอ้โห กว้างได้เรื่องเลยนะเนี่ย พร้อมหน้าต่างบานใหญ่ครับ อันนี้คือห้อง Master Room แล้วกันนะครับ เพราะมันอยู่หน้าบ้าน ห้องกว้างมากครับ กว้างจริงๆ คือบ้านหลังนี้นะ คุณจะได้แบบพื้นที่ใช้สอยแบบครบครันมากๆ และได้ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ มีโอ้โหดูเจ๋งเนี่ยชอบนะครับ โดนจริงๆนะครับกระเบื้องลายไม้นะ มันทำให้ดูเข้ากับตัวบ้าน นะครับ ตามมาดูห้องนอนที่ 2 ครับ มาเลยครับ ห้องนอนที่ 2 โอ้โห กว้างอีกแล้วครับ ห้องนี้มีจุดเด่นนะ จุดเด่นคืออะไรรู้ไหมฮะ นอกเหนือจากห้องที่ขนาดที่กว้างแล้ว คุณก็ยังมี ว้าว ดูหลังบ้านซะก่อน คุณได้วิวสวนหินหลังบ้านไง นะเจ๋งไหมครับเจ๋งไหม และ ห้องน้ำนะครับจะใช้ร่วมกันนะครับคือห้องน้ำกลางระหว่างห้องนอนที่1และห้องนอนที่2ครับ นี่ครับกว้างมากๆ ครับ โอเคครับ ต่อมาครับพอเดินลงมาปุ๊บเรามาดูห้องนอนที่3ดีกว่า โอ้ออกแบบได้ลงตัวมากเลยอ่ะ ผมชอบนะ พอผ่านประตูซุ้มโค้งมาปุ๊บนะครับ เรามาตรงนี้ก่อน มาดูห้องนอนที่3กัน โอ้ห้องนี้เย็นนะโอเคเลย ห้องนี้นะครับผมว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ครับสามารถเป็นห้องทำงานได้ ห้องนอนของเด็กๆได้นะครับลงเตียง3ฟุตได้สบายๆนะ โอเคนะครับห้องนี้ถือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ได้เลยนะครับอยู่หลังบ้านและแน่นอนครับก็เห็น สวนหินหลังบ้านนั่นเองครับ และห้องน้ำห้องที่2ครับก็จะอยู่ติดกับ ห้องนอนที่3นี่เองนะครับก็คือเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะต้อนรับแขกได้ สุขภัณฑ์ครับใช้ของโคเลอร์ครับ ปูแบบสีขาวสะอาดตานะครับพร้อมกับกระเบื้องพื้นลายไม้นั่นเอง และนี่ครับ โอ้โห เป็นชุดครัว built-in ครับนะครับคือถ้าเราเรียกก็คือครัวฝรั่งนะฮะคือสามารถวาง ของต่างๆที่เราจะใช้นะครับพร้อมกับชั้นวางเยอะแยะมากมายเลยครับโอ้ชั้นเยอะถือว่าเข้ากับตัวบ้านเลยนะครับเป็นลายไม้แล้วก็ตัดด้วยสีขาว มันจะเข้ากับตัวบ้าน นะครับอันนี้ผมชอบมาก พอ นะครับถ้าเราเดินออกมาหลังบ้านครับ และนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากครับคุณดูสิครับ โอ้โหเปิดปุ๊บลมเย็นเลย สวนหินหลังบ้านคือใหญ่มากอะนะครับคุณเอาโต๊ะมาวางแบบหรือทำเป็นแคมปิ้งปิกนิกคุณทำแบบโอ้เป็นลานหมูกระทะลานนั่งทานรับประทานอาหารนะครับคุณติดไฟแบบสวยๆนะผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันเจ๋งเลยเจ๋งที่สุดเลยชอบอะชอบหลังนี้แล้วอะ บ้านนะครับเป็นแบบบ้านเดี่ยวครับสไตล์ยุโรปซึ่งเล่นระดับและออกแบบได้อย่างลงตัวมากๆครับขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับพิกัด โนนม่วงพิกัดที่ใกล้มากๆครับ ใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับใกล้โรงพยาบาลศรีนครินทร์และโลตัสโนนม่วงครับของแถมครับแถมแบบจุใจเลยนะครับเครื่องปรับอากาศ2ตัวผ้าม่านทั้งหลังพร้อมกับครัว built-in และสวนหินจัดให้สวยๆแบบนี้เลยครับ ราคาเพียงแค่2กลางๆแค่นั้นเองโอ้โหราคานี้นะครับพิกัดโนนม่วงครับ หลังเดียวหลังสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ สินเชื่อเป็นเรื่องง่ายครับ คุณไม่ต้องกังวลว่าจะกู้ไม่ผ่าน เราคอยดูแลคุณตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงวันโอนเลยครับ อย่าลืมนะครับ หากคุณอยากได้บ้านนึกถึงเรา บ้านน่าอยู่ขอนแก่น เราพร้อมดูแลคุณครับ